อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ สิบห้า เดือน สอง ปี หกเจ็ด ครับ รอบนี้จะมีเป็นทุ่นโฟมเข้ามา ทุ่นโฟมสีจะมีเข้ามาหมื่นกว่าลูกนะครับ จะมีตั้งแต่ขนาด b หนึ่ง b สอง b สาม b ห้า b หก b เจ็ด แล้วก็ b สิบ b สิบ นี่คือขนาด สิบ เซนนะครับ แล้วก็จะมีทุ่นกุ้งเข้ามา ทุ่นกุ้งจะมีเข้ามาสองไซส์นะครับ อ่า ขนาด สาม cm กับ สี่ cm แต่ไอเรื่องสีเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นทุ่นที่เขาเอาเอาโฟมที่เป็นสีสีอยู่แล้วมาแปะๆต่อกันนะครับ แล้วขึ้นเป็นรูปนะ จะไม่ได้สีแบบเดียวอ่าทุกครั้งนะครับ จะไม่เหมือนกับพวกทุ่นทุ่นโฟมสีพวกนี้นะครับ พวกนี้จะมีสีเหลืองแดงอย่างนี้ตลอด คันเบ็ดจะมีเข้ามาเป็นคันรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับอ่าตัวแรกจะเป็นของเบนมิงโก icon ตัวนี้จะเป็นแบรนด์เบนมิงโก้นะครับ ในเครือของ ashino ตัวนี้ตูดคันจะใส่อลูมิเนียมกลึงมานะครับ ใส่โลโก้ของเบนมิงโก้ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบ ตัว receive นี่ก็จะเป็นของอ่าเบนมิงโก้นะ แต่ตัวคันเนี่ย ตัวนี้จะเป็นคันลายผ้านะ จะเป็นคันลายผ้า ลายผ้าตลอดทั้งคันเลยนะครับ ไกด์เป็นไกด์แบบสามขาสำหรับงานหนักๆโหดๆนะครับ weight คันจะเป็น สิบห้าขีดสามสิบ lb มีเข้ามาทั้งหมด สี่ ระยะนะครับ อ่า เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต ส่วนสีจะมีให้เลือก สาม สีนะ สีเหลือง สีเขียว สีแดง จะต่างกันตรง อ่า อลูมิเนียม แล้วก็ตัวแหวนตัวดิ้นนะครับ คันตีเหยื่อปลอม Noble ครับ ตัวนี้เป็น New Model นะ เป็นโฉมใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า เลย จะต่างจากตัวเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างแรกที่เห็นเห็นเลยก็คือ ไกด์จะเป็นไกด์ทรง K นะ ด้ามจะเป็นด้ามยาง อี วี เอ ทรงพุดเดิ้ลเหมือนเดิม อ่า foregrip จะเป็น foregrip แต่งแบบนี้นะ ลดน้ำหนัก ตัวนี้จะมีเข้ามาล็อตแรกเนี่ยจะมีเข้ามา weight เดียวนะครับ แปดขีดหนึ่งเจ็ด lb จะมีสองไซส์ก็คือ หกจุดหก ฟุต สองท่อน แล้วก็ เจ็ด ฟุต สองท่อน ตัวนี้จะเป็นคัน อ่า tostream นะครับ คัน ยู แอล weight คันจะเป็น สองขีดหก lb จะเป็นคันกาไฟนะครับ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ ด้ามไม้เคลือบนะ แล้วก็ตูดคันใส่อลูมิเนียมไว้นิดนึง ตัวนี้จะมีเข้ามาทั้ง bait และ spin นะครับ มีเข้ามาทั้ง bait และ spin มี weight เดียวคือ อ่า สองขีดหก lb มีเข้ามาสามไซส์ อ่า ห้าจุดหก ฟุต หกจุดศูนย์ ฟุต แล้วก็ อ่า หกจุดหก ฟุต foregrip จะเป็น foregrip แต่ง ไกด์จะเป็นไกด์รุ่นใหม่ทรง K นะครับ ไกด์จะเป็นไกด์ทรง K แบบนี้ คัน Emotion อ่า <laughs> คัน Lumina ของอ่า Pioneer นะครับ คัน Lumina ของ Pioneer ตัวนี้จะเป็นคันที่สวยมากๆ ด้ามจะเป็นด้ามเบสบอล ตัวนี้ต้องออกแสงนะถึงจะเห็นชัดนี่ จะเป็นสีแบบ lucite นะครับ กากเพชร ตั้งแต่ด้าม receive นะ foregrip นี่ ตัวนี้จะเป็นลายกากเพชรทั้งหมดเลย รวมถึงโคนคันด้วยนะครับ จะมีเข้ามาทั้ง bait และ spin นะครับ จะมีเข้ามาทั้ง bait และ spin อ่า หกจุดหก ฟุตจะเป็น weight สิบขีดยี่สิบ lb ส่วน 7 ฟุตจะเป็น อ่า สิบสองขีดยี่สิบห้า lb ไกด์จะเป็นไกด์สีไทเทแบบนี้นะ ทุกตัว มีทั้งหนึ่งท่อนและสองท่อนนะครับ สายเอ็นโหลดของ Pioneer ตัวนี้จะเป็นรุ่น Power Max นะครับ ความยาวม้วนละหนึ่งร้อยเมตร ยาวต่อเนื่องกันสิบม้วนนะครับ ถ้าใครอยากได้สักสองร้อยเมตรก็สั่งไปสองม้วน ตัวนี้จะมีเข้ามาตั้งแต่ขนาด อ่า หกปอนด์จนถึงห้าสิบปอนด์ หกปอนด์จนถึงห้าสิบปอนด์นะครับ แต่ว่ามีเข้ามาสีเดียว อันนี้จะเป็นสีเดียวนะ สีออกแบบใสๆ เวลาลงน้ำมันก็จะได้กลืนไปกับสีน้ำนะครับ สำหรับน้าๆที่สนใจคันเบ็ดนะครับ หรืออุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ